สวัสดีครับคณะครูโรงเรียนมัธยมนครรังสิตนะครับ ต่อไปนี้จะเป็นการรีวิวนะครับ การกรอกข้อมูลของเด็กประจำบ้านของแต่ละบ้านนะครับที่ได้ให้แบบฟอร์มลงทะเบียน ของผู้แจ้งเหตุไปนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทีนี้ เริ่มกันที่การเข้าหน้าเว็บของเทศบาลนครรังสิตเลยนะครับ ก็จะมีประกาศออกมานะครับให้ คณะครูนะครับแจ้งเหตุฉุกเฉินนะครับกด นะครับแล้วก็จะมี การล็อกอินเข้ามานะครับโดยใช้รหัส S C R ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับโทษทีภาษาผิดนะครับ S C R ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ User ก็เช่นเดียวกันนะครับ S C R ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับแล้วก็ทำการล็อกอินนะครับลงชื่อเข้าใช้นะครับ ก็จะขึ้น หน้าระบบแจ้งเหตุฉุกเฉินเทศบาลนครรังสิตนะครับ ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ระบบก็เราก็มาคลิกตรงระบบการจัดการนะครับตรงนี้เป็นรายละเอียดของเจ้าหน้าที่นะครับเราไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ทีนี้ก็เรามาที่เมนูตรงนี้ครับ ลงทะเบียนนะครับแจ้งเหตุนะครับ กรอกข้อมูลนะครับให้ครบนะครับ กรอกข้อมูลให้ครบนะครับของนักเรียนที่เรามีอยู่ นะครับ